ไอ้เตียงจำน้องได้อยู่บ่นี่ อย่าหายไอ้เอ้ย ไอ้ดีใจ เป็นอะไรอยู่ประตูมากันนอก
เป็นหยัง
บ่
เป็นหยังนะ
ไปหลีก็เด้อ เป็นอะไรอยู่ดีมีแฮงอยู่บ่
กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องฝั่งลาวและสบายดีพ่อแม่พี่น้องฝั่งไทยและก็ต่างประเทศนำเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บ่าวจร Channel เนาะและก็แฟนเพจบ่าวจร Channel พ่อแม่พี่น้องจังได๋ก็ฝากไปติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวจรเด้อ มื้อนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเฮาก็สิมาแจ้งข่าวดีให้พ่อคนหนึ่งเนาะที่เพิ่นประกาศตามหาญาติพี่น้องเพิ่นแหละพี่น้องอยู่ทางฝั่งลาวเนาะตอนนี้ก็ได้ติดต่อทางญาติเพิ่นได้แล้วพี่น้องเอ้ยพอลาวเพิ่นลง แฟนเพจไป2-3 ชั่วโมงพี่น้องเอ้ยก็ เจอญาติพี่น้องเพิ่นเลยเนาะ ทางญาติพี่น้องเพิ่นก็ทักมาหาบ่าวลาวแล้วพี่น้องว่าเป็นญาติพี่น้องของ พ่อเตียงคำพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็สิมา โทรไปบอกพ่อเตียงคำเพิ่นพี่น้องก็บ่ฮู้ว่าทางพ่อเตียงคำเพิ่นสิดีใจส่ำใดเนาะที่ได้เจอญาติพี่น้องของพ่อเพิ่น ก็โอเคพ่อแม่พี่น้องเผื่อบ่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปเบิ่งไปชมกันเลย
ไอ้เตียงจำน้องได้อยู่บ่นี่
สบายดีเด้อ
สบายดี
สบายดีสบายดีเนาะสบายดีพอเตียงคำเนาะรายการน้องสาวเพิ่นพี่น้องเอ้ย โดย
จำเขาได้อยู่บ่น้องสาวหล่าเจ้าน่ะนี่ต้นน่ะไอ้เตียง เออ
โอ้มันคือบันทึกบ่ได้นี่เป็นหยังเนาะ
หาย อย่าหายไอ้เอ้ย ไอ้ดีใจ เป็นอะไรอยู่ประตูมากันนอก
เป็นหยัง
บ่
เป็นหยังนะ
ໄປຫຼີກກ່ອນເດີ. ເປັນແນວໃດ ຢູ່ດີມີແຮງຢູ່ບໍ່? ຢູ່ກັບຜົວຢູ່ຕຽງ.
ບໍ່ໄດ້.
ຈຳນ້ອງໄດ້ຢູ່ບໍ່? ບ່ອນເຮົາຂຶ້ນມາເຮັດບຸນຂໍນຳກັນນັ້ນເດ້.
ຄືບໍ່ມີສຽງ?
ບໍ່ອ້າຍ.
ຮັລໂຫຼ
ຂອງເຈົ້າບໍ່ມີ
ໄດ້ຍິນບໍ່? ໄດ້ຍິນບໍ່?
ໄດ້ຍິນຢູ່ບໍ່ນີ້?
ບໍ່ໄດ້ຍິນລາວເວົ້າເນາະ.
ທາງພໍ່ເພິ່ນບໍ່ມີສຽງ.
ແມ່ນ ທາງລາວບໍ່ມີສຽງເລີຍ.
ລາວເວົ້າມາເຮົາບໍ່ໄດ້ຍິນເນາະ.
ເຮັດໃຫ້ໃໝ່ແລ້ວວ່າ ບໍ່ໄດ້ຍິນເລີຍ.
ໃຫ້ລາວວາງໃໝ່ ໂທໃໝ່ກ່ອນແປັບໜຶ່ງ.
ວາງດູນະບ່າວ.
ວາງດູ ວາງໃໝ່ເດີ ໂທເຂົ້າມາໃໝ່ ເບິ່ງດູຫາ ກູບໍ່ໄດ້ຍິນສຽງເຈົ້ານັ້ນ.
ໃຫ້ລູກສາວລາວຫາວາງ ລາວເຮັດໃໝ່.
ໂອເຄ ໄດ້.
ໂດຍ ສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ FC ເບິດທຸກຄົນ.
ສະບາຍດີ
ເອີຍ ຂອບໃຈຫຼາຍໆ ເອີຍ.
ໂດຍ ໂດຍ ບໍ່ເປັນຫຍັງພໍ່ ເຂົ້າມາແລ້ວກໍເຫັນເພິ່ນໄຫ້ ໂດຍ
ເອົາລະ
ອັນນັ້ນ ອັນນັ້ນແມ່ກ້ອງ ແມ່ກ້ອງບໍ່ນັ້ນນະ?
ແມ່ນ ແມ່ ເອື້ອຍນະ ເອື້ອຍເພິ່ນນະ ເອື້ອຍໂກ້ ເອື້ອຍໂກ້
ໃຫ້ເຫັນໜ້າແດ່ເດີແມ່ເດີ ເອົາໂທລະສັບຢູ່ອັນນັ້ນແດ່.
ເອົາໂລດໂທລະສັບລົງຕ່ຳໆແດ່.
ເອົາລົງຕ່ຳໆແດ່ ລົງຕ່ຳໆແດ່ ເອີ ນັ້ນແຫຼະ ນັ້ນແຫຼະ ໂດຍ.
ນັ້ນແຫຼະ.
63 ປີລະແມ່ນະ.
63 ປີ.
ແມ່ນແຫຼະ.
ເຈົ້າຢ່າປີນ ມັນທຳໂທລະສັບເຈົ້າລະ ມັນປ່ອຍລົງເລັກລົງເລັກຢູ່ນິ່ງໆແມ່.
ອໍ ຄ້ຽວໝາກບໍ່ແມ່ເຖົ້າ?
ອັນນີ້ລູກສາວ ອັນນີ້ນະ.
ບໍ່ແມ່ນແມ່ເອື້ອຍລາວ.
ບໍ່ ປ່ຽນກັນເວົ້າເດີ ຢ່າເວົ້າພ້ອມກັນເດີ ມັນຊິ ສຽງມັນຊິແຊກກັນ ໂດຍ.
ຖາມທີລະຄົນເລີຍ.
ອັນນີ້ນະຄືລູກແມ່ກ້ອງນີ້ນະ ຄົນນີ້ນະ.
ແມ່ນ.
ໂດຍ ນີ້ກໍຄືເອື້ອຍຄົນນີ້ແຫຼະ ລາວທັກເຂົ້າມາຫາຂ້ອຍເນາະ ຄົນແລກເລີຍເນາະ.
ກຸງເທບ ຮູ້ແລ້ວ
ບັດນີ້ ທາງແມ່ກ້ອງ
ຮູ້ແລ້ວ.
ຖາມກັນລະບໍ່ ລາວຢູ່ໃສ?
ຖາມແລ້ວ ຮູ້ແລ້ວ.
ຢູ່ໝ່ອງໃດນະ?
ຢູ່ບາງບອນ.
ຢູ່ບາງບອນ ໂອເຄ.
ເຈົ້າອີກ.
เนาะ
ลงกั้มโอ้ยละน้อง
นี่ใช้ผู้ชายน้องล่าเราน่ะบ่ได้ดึงเขามาบ่
จอยก็จอยแค่
บ่มีสัญญาณอยู่นครพนม
บอกอินไม่
อยู่นครพนม
บอกอิน
อ๋อเราไปนครพนม
เอออยู่
แล้วกรีดยางนครพนม
ก็คือแม่เอ้ยบ่แม่นแม่เอื้อยคนนี้เราแบบสัญญาณเราบ่ดีเนาะ
อืม
แต่ว่ามันอยากสิมืดๆหน่อยเนาะน้องสาวล่าอันนี้นะ
แล้วที่น้องสาวหลา น้องสาวหลาพูดสัญญาณมาดู
น้องสาวผู้ใดเนาะ เสื้อแดง
น้องสาวหลา
พอเตียงเป็นจังไดบัดนี้ความรู้สึกได้เจอกับญาติพี่น้องแหละ ดีใจแฮงเนาะ
อืม
ตอนนี้ก็ญาติพี่น้องมาครบหน้าครบตากันเลยเนาะ
ใช่
แม่น
อืม
เฮาลงไปประมาณ3หา4ชั่วโมง
โอ้คือไวเนาะ
ก็ได้เจอกันเลยเพราะว่าบ้านสะดือเนาะบ้านสะดือเมืองหนองบกแขวงคำม่วนเพราะว่าบ้านพ่อเตียงน่ะ
อืม
FC เพิ่นแชร์เด้เพิ่นแชร์คลิปไลน์เนาะ เพิ่นเบิ่งปึ๊บแล้วเพิ่นก็แชร์ปึ๊บปึ๊บเจ้าไปเบิ่งนั้นได้เอื้อยเจ้าคือได้เจอเจ้าติดตามเพจเฮาบ่
แต่คนอยู่บ้านติดตามเพจแล้วเขาก็จะเอาแชร์มาเขาเจ้าก็เอาให้เบิ่งว่า คนไห้เลยเขาเห็นที่ก็คนหัวคนลุกทุกอย่างคนป้าโทรหาแม่คนเลย
คนหัวลุกเนาะ
คนลูก เขาโทรหาเจ้าเขาโทรหาเจ้าก่อนแล้วเขาโทรหาแม่เขาโทรหาน้าสาวเขาเลยเขาโทรหาเจ้าก่อนเลยเบอร์โทรเจ้าอ่ะ เขาโทรเบอร์เล่าอ่ะเขาโทรหาเจ้าเลย
อืม
มาที่นี่ก็ที่เจ้าว่าผู้ชายโทรหาเจ้าอันน้องคอยโทรหา
น้องเจ้าบ่นั่นน่ะ
น้องคอยอยู่นครพนมโทรหาเจ้าบอกว่า โทรหาเล่าแล้วอ้ายน่ะว่าฉันกูโทรแล้วผมก็คนที่แหละกับข้าวโทรหาแม่ก่อน
โดย ก็คืออัดคลิปไว้ก็เนาะว่า สิปล่อยลงเนาะมื้อนี้ก็เลยเป็นมื้องามยามดีก็เลยปล่อยลงซะ
อืมอืม
ปล่อยลงแล้วก็
อืมขอบใจหลายอ่ะเอ้ย
หลายเด้ออ้าย
ขอบใจหลาย
บ่มีเจ้าก็บ่ได้ติดต่อ
เราหาอยู่เต้ มึงเนี่ย
เว้าคนละเทื่อเด้อมันสิแทรกกัน
อืม อืมอืมอืม
ปีวังแรกเดือนนี้หน้าปีวังแรกเมื่อจนว่าเชียนเจียหาแล้ว โอ้หามองหา
โอ้สุมเจ้าจนแบบ เว้ากันว่าสิแจกข้าวหาพ่อเตียงเลยเนาะ
อืม อืม
โอ้เนาะพี่น้องเอ้ย
เพราะว่า เมื่อก่อนเนี่ยคนยิ่งบอกว่าเราอยู่คนเจ้าหาเล่าก็ได้เลย อะไรเขาหูไปหาทางไหนเนี่ย
อืม คือที่เราเว้า30ปีอยู่บ่
แม่
เราก็เตือนแล้วก็มาคือ เราเมื่อตั้งแต่เสียเข่าคอก็เมกับเนียน
อืมโดย
จะคอย ไปหาเรานั่นแหละตอนคอยไปหาเราหมองอยู่บางบอนตอนรอบแรกคอยไปหาเราแต่คอยไม่ได้ไปหอดหมองเรา ไปหมองเราเนี่ยเราขายของไปย่างคืนหาเราน่ะ
ก็เลยบ่เจอ
4 ปี แล้วก็เลยบ่พูดจะไปหาหมองไหนแบบ
คือคนเอ้ยคนอันนี้คนกลางนี่เนาะก็คือแบบอย่างมืดๆนี่เนาะ
ทางลาวมีคนมีสัญญาณอยู่นะ
เราอยู่บ้านนอกคักอันนี้นะแต่ก็เลยสัญญาณบ่อย่างดีเนาะ
กูเสือแดงเลยอยู่ตรงหน้า
อันเอื้อย
ไผสานั่นน่ะ พ่อเจ้าบ่
เตียง
เออว่า
จือบ่
แย่เพื่อนน่ะนะ
จือบ่เตียง
พี่อ้าย
เออ ฮะ พี่ไอ้สมพี่ไอ้สม
บอกคนอยู่จริงๆในสัญญาณเท่านั้น
เอาให้เห็นหน้าเด้อให้เห็นหน้าเราจะเจอเอาโทรศัพท์ยับลง
เออ
อ่า
เด้อเด้อ ตั้งมกตั้งใจเด้อ
ยา
กินยาดีๆเด้อให้มันเศร้าไวๆเด้อ
เป็น
บ่เราเป็นเส้นเลือดในสมองตีบเลย
เตียงนี้
แม่น
เออ ตั้งใจน้องนุ่งเอ้ย อยู่กับไผ อยู่กับไผ ลูกเด้สัน
ให้เราเว้าคือว่าและเราเว้าเสียงดังกับบ่ค่อยอันนั้นปานใดเนาะ มันลดบ่อยากได้ยินปานใด ให้น้องเว้าก็ได้
ให้นางมาเว้ากู
มาแล้วก็มาหาเปล่า
โอ้ย
ให้ลูกเรามาเว้ากู ให้ลูกสาวคุยด้วยนี้
ลูกสาวชื่อจังได๋ก็ น้องได้ยินบ่น้อง
นะ
ลองเว้าแทนพ่อดูหาน้อง
ให้ลูกสาวมาคุยนะนี้ ลูกสาวดูบ่ อ๋อ
บางทีอาจสิมีปัญหานำโทรศัพท์เนาะเพราะว่าแบบเว้ามาแล้วมันบ่ได้ยินหั้นน่ะแบบว่ามันค่อยเสียงมันเบาเนาะ แต่ว่าซุมเจ้าได้ยินเฮาชัดเจนแม่นบ่ซุมเจ้าน่ะ
เออแต่เบิ้ล
แต่ว่าเสียงพอเตียงผู้เดียวเนาะที่ว่าบ่ได้ยิน
ว่าจะคุยน้ำลูกสาวเพิ่นนี่นะท่านดอก
เออบัดแม่เฒ่า บัดแลชุบเจ้าจงเว้ากันเด้อบัดแลเด้อเว้ากันเบิดมื้อเบิดคืนโลดเด้อ
เออ เออ
โดย ขอบใจหลายแหละที่
<laughs>
ขอบขอบใจล่ะเอ้ย
ซื้อพักให้กันนะ
ตัวกว้างตัวกว้าง
โดยโดย
เออเราเองนี่ตุ้นนั่นแหละ
บ่ตอนนั้นน้องสาวล่าเจ้าใหญ่บ่พ่อตอนเจ้าออกจากบ้านนะ
เอ้ยกระยายเติบเอาบ่ได้ได้ยังไป
ใหญ่แล้วเอาไหนใหญ่แล้วเอาจน ขึ้นมาแจกข้าวน้ำกันก็เพิ่นขึ้นมาแจกข้าวหาพ่อน้ำกันก็
เอ อเออโดยโดยโดย ปัจจุบันนี่ก็คือแบบแต่ละคนก็มีครอบมีครัวเบิดแหละเนาะ
แม่น
เบิ่งเอื้อยนี่แหละเราเป็นลูกกกบ่เจ้าน่ะเป็นลูกของแม่กองลูกกกบ่
เออ แม่น
ที่เล่าในคือพวกองค์กร
อืมจนเนาะอายุเท่านั้นแหละเจ้าน่ะเอื้อย
40ปลายแล้ว
45เนาะ เดาเอาได้45มีแต่เดาอย่างเดียวของมื้อนี่นะ เออเนาะ ลูกหลานก็คือเพิ่นก็ดีใจพี่น้องได้เห็นเนาะได้เห็นน้าบ่าว เนาะ
ถ้าขณะก่อนไปตามที่ก็จนว่าหายว่าเห็นครั้งแรก เป็นกระเจ้าเชี่ยว
เออ จะตื่นบ่จะตื่นเต้นบ่ตอนเห็นน้าบ่าวเจ้าตอนแรก
ทั้งตื่นเต้นทั้งดีใจทั้งขนหัวลุกทั้งบอกก็ถือเลย
อืม
เออ
โตไปเห็นนะสายที่ว่าโตไปเห็นนะสายโตจังได้อันนี้
ถามเขาบ่แม่เฒ่า
เออโตเห็นนะสายโตจังได้ไปมาลง
ลูกสาวเราเบิ่งแฟนเพจเฮาเด้อ เบิ่งแฟนเพจเฮา
โอ้ เออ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 
เพิ่นก็เลยทักมาหาเฮาทางไอ้ LINE เฮาหั่นน่ะ
เออ
เออ
พ่อหนูติดตามบ่าวลาวประจำ
ก็แม่นเราได้ยินเนาะเพราะเราบ่เตียง
อ๋อเบิ่งค่อยประจำบ่
อ๋อ เออติดข่าวลาว
ตามหาผู้นั้นผู้นี้เนาะ
อืม
ก็เลยเราส่งเรื่องมาเนาะเราก็เลยทักมาหาเนาะพี่น้องว่าอยาก ติดต่อหาญาติพี่น้องอยู่ฝั่งลาวว่าซั่น เนาะก็เลยประกาศให้เพิ่นพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ภารกิจเฮาก็สำเร็จเนาะมื้อนั้นก็คือเฮาสัมภาษณ์กับบ่าวจอนสองคนมื้อนั้นน่ะ
อืม อืม
สัมภาษณ์กับบ่าวจอนอยู่ในรถเนาะ
อืม
เออก็เลยแบบงานเฮาก็หลายแน่เนาะก็เลยแบบมื้อนี้ตัดต่อคลิปลงให้เพิ่นเนาะพี่น้องเอ้ย พอดีว่าตัดต่อลงก็บ่เกินประมาณ
อืม
3-4 ชั่วโมงพี่น้อง พอดีว่าญาติเราก็ได้เบิ่งคลิปแล้วก็ ทักมาหาเฮาเนาะทุกเพิ่นก็พากันให้ ขนาดยังบ่ได้เห็นหน้ากันเนาะตอนแรกๆพากันให้เนาะพากันให้จุมลาวพากันดีใจหั้นนะพี่น้อง จุมลาวก็จนสิแตกเข้าตามหาลาวแหละตอนนั้นเนาะ
ก็มาเห็นโต แล้ว
ไปเลยเด้อคนนั้นนะ
ไผ
เน็ตบ่ดีแหละ
<laughs> ไผถ้าติดพอเตียงน่ะผู้ใด
อันนี้นี่คือหลานลาวนี่ลูกของแม่กองนี่แม่กองนี่เรา
อ๋อ
อืม
เป็นเอื้อยพ่อเตียง
อ๋อ
เออ
โดย
เนาะ เราอยู่กรุงเทพตอนนี้นะเอื้อยนี่นะเราอยู่กรุงเทพตอนนี้นะ
ไปเผื่อจะได้สร้างไป
ทางพอเตียงเพิ่นได้เพิ่นอยู่ไสตอนนี้
พ่อเตียงก็อยู่กรุงเทพอยู่แถวบางบอน เนาะ
เอาคือขนม
นั่งอยู่นี่
ร้อยไฟโจ๊กอ่ะ
โอเคจะดีใจนำเด้อจุมเฮากะสีคอโตจบแหละเนาะจุมเจ้าไปล้มกันเองเด้อบัดนี้เด้อ
เออขอบคุณขอบใจ
ไปขอเบอร์โทรกันบัดนี้เนาะอยู่ในกลุ่มมาละ
เออขอบใจค่ะเอ้ย เออ
บอกได้แหละเบาเอ้ยวันนี้ได้
โดยอยู่ดีมีแฮง
โดย
ดีมีแฮงเด้อ
อยู่ดีมีแฮงหายไวๆเด้อพอเด้อ
เออ กว้างให้กว้างลูกเอ้ย
โดย สาธุ <laughs> เอาไปลมกันบัดนี้เนาะ จังได๋ก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะผู้ที่ว่าเพิ่นแชร์คลิปเด้อขอบใจหลายๆเนาะอยู่ฝั่งลาวเฮาก็ได้เนาะ ถ้า FC อัน ท่านใดเนาะอยากให้เฮาตามให้ก็ทักมาทางเพจเนาะเดี๋ยวสิประกาศให้เด้อพี่น้องเนาะเอาพ่อๆกันคลิปหน้าเด้อสบายดีเบิดสุขุสุขคนเด้อสบายดีเด้อ
สบายดี
โอ้ยสบายดีสบายดี
300